อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุจจันติเตสังโวปัสสโมสุโข ติ เมื่อเจริญพรญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน ชีวิตของเราเกิดมาบนโลกนี้ มาด้วยอำนาจบุญและกรรม บุญที่เราทำมาในเรื่องของความดีต่างๆ ก็นำให้ฉุดเรามาเกิดได้เจอกับความดีงาม บาป ที่เราทำไว้ในเรื่องไม่ดีต่างๆ ก็ดึงเรามาให้เราได้รับผลคือความทุกข์ความเดือดเนื้อร้อนใจ ความลำบากลำบนต่างๆ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสสอน ถึงเหตุที่มาและที่ไปของเราแต่ละคน บางทีถ้าเราไม่ศึกษาเราก็คงจะไม่รู้ ว่าชีวิตเราทำไมต้องมายืนอยู่ตรงนี้ ทำไมจึงมีพระมีเณรบวช ทำไมจึงมีแม่ชี ทำไมจึงมีอุบาสกอุบาสิกา เราเกิดมาที่เป็นพระมีศีล ก็เพราะว่าเราได้เคยประพฤติปฏิบัติมาอย่างนี้ เคยรักษาศีลมาบางรูปบางองค์ก็เป็นฤาษีมา บางองค์ที่มีความยึดมั่นในศีล เมื่อใกล้หรือจากโลกนี้ไปก็เป็นผู้ที่มีจิตใจเบิกบาน แต่องค์ไหนที่ผิดศีล มีกาย ที่ออกจากความเป็นฆราวาสมา แต่ตนเองไม่มีศีล เมื่อใกล้ลาโลกนี้จิตใจก็มีความเดือดเนื้อร้อนใจกระวนกระวาย ขาดใจก็ไปอบาย พระเณรไม่ว่าจะ ไปไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นกุฏิที่อยู่ก็ตาม หรือแม้แต่ญาติโยมก็ตาม เราอยู่ที่วัดหรืออยู่ที่บ้าน เราก็ต้องนึกถึงว่า สมบัติต่างๆเป็นของเราชั่วคราว ซึ่งเราออกจากบ้านจากวัดไป เราจะแน่ใจหรือเปล่าว่าเรา จะมีโอกาสกลับมาอยู่ห้องเราอีก กลับมาอยู่บ้านเราอีก เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับ คนบางคน หรือหลายคน จึงมีความไม่แน่นอน บางคนออกไปตอนเช้าเย็นไม่ได้กลับ ออกตอนค่ำเย็นไม่ได้กลับ กลับมาอีกทีก็เป็นศพ กลับมาอีกทีก็เขาหามเข้ามา หรือ ปอเต็กตึงเอาเข้าโรงพยาบาล แล้วเขาก็เอามาบำเพ็ญกุศลที่บ้าน เมื่อเหตุนั้นเราอยู่ที่ไหนก็ตาม เราก็ต้องรู้จักเก็บห้อง สิบสถานที่ต่างๆให้ดี เพราะว่าคิดดูซิว่าสมบัติที่เรามีเราครอบครองอยู่ตอนที่เรามีลมหายใจเนี่ย พอเราขาดใจไปแล้วมันเป็นของคนอื่น แม้แต่ร่างกายเราก็ไม่ใช่ของเรา มันค่อยๆแก่ค่อยๆเจ็บแล้วต้องตายไป ซึ่งเราเคยตายกันมาหลายคนหรือหลายครั้งแล้ว ร่างกายนี้ก็เป็นเพียงชาติหนึ่งที่เรามาอาศัยตามบุญตามกรรม แต่วิญญาณที่เราสั่งสมความโลภความโกรธความหลงมันไม่ตาย เหตุนั้นเมื่อมันมีเชื้อไฟมันก็จะต้องไปติดใหม่ ฉะนั้นจิตวิญญาณดวงเดียวกันที่เราเกิดมาเนี่ย แต่ก็ไปอาศัยร่างกายใหม่ในแต่ละภพแต่ละชาติ เหตุนั้นใจเราจะต้องผ่องใสอยู่เสมอ ใจเราต้องเตรียมตัวอยู่เสมอ ด้วยความไม่ประมาท อย่าไปยึดติดกับสิ่งใด ซึ่งที่พุทธเจ้าท่านสอนให้เราเนี่ย อย่าไปยึดติดกับสิ่งต่างๆ เป็นเหตุให้เรากลับมาเกิด เป็นเหตุให้เราเวียนว่ายตายเกิด มาเป็นญาติพี่น้องบ้าง ไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ก็เพราะจิตของเราที่เต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลง เราลองนึกดูว่า เหตุไรพระพุทธเจ้าจึงออกบวช พระเจ้าท่านไปเห็นเทวทูตคือคนแก่คนเจ็บคนตาย ซึ่งเทวทูตเหล่านั้นปัจจุบันก็มี คนที่มัวประมาทอยู่เมื่อไปเห็นคนแก่ ก็ไม่ได้นึกถึงว่าเราจะต้องแก่อย่างนั้น ฟันจะต้องหัก หนังจะต้องเหี่ยว ผมจะต้องงอก หูจะต้องตึง ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้วใจเราก็ปล่อยวางไม่ยึดถือ เราจะต้องแก่อย่างนั้นบ้าง เหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะไปเห็นคนแก่ ก็เกิดความสลดใจแล้ว คนมีบุญเจอก็เกิดความเบื่อหน่าย ทั้งๆที่ยังไม่ได้เกิดกับตนเอง ไปเห็นคนอื่นก็ไม่ประมาทและออกบวชแล้ว หรือไปเห็นคนที่เจ็บนอนอยู่ เราไปเห็นตำโรงพยาบาล คนเจ็บคนป่วยเด็กๆก็มีเด็กที่แบเบาะก็มี ถ้าเราเห็นเราไม่สงสาร เห็นแล้วไม่เกิดสลดใจ ว่าเขาก็เกิดมาใช้กรรม เกิดมาต้องลำบาก หลบมีลูก ลูกก็ลำบาก มีหลาน หลานก็ลำบาก แม่เราเองก็ผ่านลำบาก ผ่านความเหนื่อยยากอย่างนั้นมา พระเจ้าจึงสอนให้เราอย่าไปยึดมั่น เมื่อเราไปเห็นคนกระวนกระวาย คนใกล้ตายก็สงสาร เราอย่าลืมว่ามันเกิดขึ้นกับเราเมื่อใดก็ได้ เราอาจจะเป็นอัมพฤกษ์ เอ็นเป็นอัมพาต หรืออาจจะแขนขาดขาขาด หรือเราจะอยู่อย่างไรยังไม่รู้เลย ฉะนั้นเราจึงทำแต่บุญ หรือเราไปเห็นคนตายที่อายุต่างๆกัน มากกว่าเราบ้าง น้อยกว่าเราบ้าง นอนอยู่บนเตียงบ้าง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้บ้าง ก็เกิดจากบุญและกรรม หรือบุญวาสนาที่เราจะต้องมาเจอ ซึ่งก็เป็นทางผ่านที่พวกเราเกิดมาในโลกนี้จะต้องผ่านตรงนี้ ก็คือความแก่ ความเจ็บ และความตาย บางคนก็ไม่ได้ผ่านความแก่ เจอความเจ็บและความตายเลยก็มี บุคคลผู้ยังมัวเมา ยังประมาทอยู่ ก็เที่ยวทำกรรมชั่ว ไม่นึกถึงความดีงาม ไม่รู้ถึงบุญ ไม่รู้ถึงผลของบุญ ผลของกรรมที่เราทำ ก็เที่ยวฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดปด ดื่มสุรา ปล่อยชีวิตไป ไร้ความหมาย เมื่อใกล้ขาดใจ ไปนึกถึงบุญไม่ได้ก็มีบาปโผล่ขึ้นมาในจิต ก็ไปอบายได้ เมื่อเราเกิดมาในโลกนี้ เราอยู่ที่ไหนก็ตาม เราจะต้องเป็นผู้ที่มีศีล โดยเฉพาะถ้าเรารักษา 227 ได้ เราก็รักษา ก็บวชเป็นพระ เรารักษาความเป็นพระไม่ได้ เราก็รักษาศีล10 ก็บวชเป็นสามเณร10 ข้อรักษาให้ได้ เป็นเณรเรารักษาไว้ไม่ได้ เราก็รักษาศีล8 ศีลอุโบสถ บางคนศีลอุโบสถยังรักษาไม่ได้นะแค่8ข้อแค่นั้น บางทีข้อ6ยังเผลอกินข้าว ข้อ4ยังเผลอพูดโกหก ยังปิดบังหรือว่ารักษาไว้ไม่ได้ ซึ่งน่าละอายแก่ใจ ไม่อายแก่พระพุทธเจ้า เราต้องทำดีต่อหน้าและลับหลัง ลับหลังคนเราก็ทำ ต่อหน้าคนเราก็ทำ ยิ่งถ้าเราทำลับหลังคนทำดี ต่อหน้าคนทำไม่ค่อยดี ก็ยังดีกว่า ต่อหน้าทำดี ลับหลังทำไม่ดี ฉะนั้นเราจะต้องมีความละอายแก่ใจ นึกถึงว่าพระพุทธเจ้า ท่านดูเราอยู่ตลอดเวลา พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เขาเห็น เขามีฌานมีสมาบัติ มองเห็นทั้งที่โล่งที่มืดที่สว่าง เรียกว่าเห็นทุกอริยบทเรา เหตุนั้นเราจะต้องระมัดระวังกายวาจาใจทุกอริยบท อย่าลืมว่าแม้แต่ความคิดของเราเนี่ย เราก็จะต้องมีความระมัดระวัง เพราะผู้รู้ทั้งหลาย ผู้มีจิตมีฌานสูงทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ท่านรู้วาระจิตเรา เหตุนั้นต้องมีความละอายต่อบาป มีความกลัวต่อบาป มีความสะดุ้งต่อบาป แม้บาปเล็กน้อยเราก็ไม่ควรทำ แม้แต่ความคิดที่จะทำก็ไม่ควรคิด ต้องทำจิตให้ผ่องใสอยู่เสมอ ให้ทำจิตอยู่ในบุญ เราเกิดมาเป็นคนเราจะรู้ดีว่า ตอนไหนเราคิดผิด ตอนไหนเราทำผิด ตอนไหนเราพูดผิด เราก็ปรับตัวเรา เพื่อภพชาติเราจะได้สั้นลง ถ้าเราไม่กันจิตกันใจ เราตั้งแต่ในชาตินี้ถึงแม้ว่าจะไม่ทำให้หมดกิเลส เราก็รักษาความดีของเรา ขัดเกลากิเลสของเรา นำคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งมีอยู่ทั่วไป ที่พระบางรูปที่มีจิตสูง ท่านก็นำมาสอนเรา เราก็อ่านพระไตรปิฎก พุทธโอวาทโดยตรงก็มี ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในพระสงฆ์ เหตุฉะนั้นแล้ว เราเกิดมาอย่าได้เสียชาติเกิด เราก็ทำบุญทำบารมีของเราไป เพื่อบุญเราชาติใดชาติหนึ่ง เราได้ไปเจอผู้มีบุญ มีวาสนา มีบารมีสูงส่ง ท่านก็จะชักจูงเราแนะนำเราสอนเรา ให้เราได้พ้นจากความทุกข์ ให้พวกเราได้พ้นจากความลำบาก พวกเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเวียนว่ายตายเกิด เขาเรียกว่าวัฏฏะสงสาร วนคือวัฏฏะ มาเกิดกันเพราะกิเลส มาเกิดกันเพราะกรรม มาเกิดกันเพราะวิบากกรรม ซึ่งเราจะมีความสุขและมีความทุกข์ปนเปกันไปทุกวัน มีความน้อยอกน้อยใจบ้าง ได้ในสิ่งที่ปรารถนาบ้าง ไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนาบ้าง เราเบียดเบียนตนเองบ้าง มีคนอื่นเบียดเบียนให้เราทุกข์ใจลำบากใจบ้าง เมื่อเป็นเช่นนี้ เราเป็นลูกศิษย์ของตถาคต ตถาคตแปลว่าผู้นำไปวิเศษ ผู้นำไปเพื่อความหลุดพ้น เราก็จะรู้เท่าทันกิเลสตนเอง รู้เท่าทันกิเลสของผู้อื่น ใจเราจะไม่เศร้าหมอง ถ้าเราได้ปฏิบัติธรรมนึกถึงพระพุทธเจ้า เรามีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจแล้ว ใจเราจะไม่เศร้าหมอง ใจเราจะสะอาด ใจเราจะเป็นผู้ที่ประเสริฐ ไม่ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงเด็กผู้ใหญ่ ถ้าเราทำใจนึกถึงพระพุทธเจ้า เอาพระพุทธเจ้ามาอยู่ในใจได้แล้ว เราจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกตามความเป็นจริง นั่นก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ที่ภาษาบาลีเรียกว่านิจจังทุกขังอนัตตา เราอยู่กับความไม่เที่ยงของธรรมชาติ อยู่กับความไม่เที่ยงของสิ่งของต่างๆ และอยู่กับความไม่เที่ยงของตัวเรา ซึ่งมันจะต้องมีความเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นอย่าไปกลัวตาย คนที่ทำความดีจะไม่กลัวตาย ความตายไม่ต้องหนีไปไหนก็มาหาเราเอง หรือบางคนก็ไปหาความตายก็มี แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความตายสามารถจะตายได้ทุกที่ เมื่อเราหมดบุญ เราเหมือนกับมีระเบิดเวลาของตัวเอง เมื่อเวรกรรมที่เราทำได้มาถึง ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม เราก็จะต้องตายทางนั้น มีถนน มีในน้ำ หนีไปในบ่อน้ำ มีในหลุม แม้แต่บนอากาศ หรือบางทีก็โดนลูกหลงตาย ฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวตาย แต่พระพุทธเจ้าท่านให้เรามีความระมัดระวังมากกว่า เรารู้ดีว่าเราจะต้องตายจากโลกนี้ไปสักวันหนึ่ง สักวันเราจะต้องเจ็บ สักวันเราต้องเป็นศพ แต่ก่อนที่เรายังพูดได้ เดินได้ กินได้ ทำอะไรได้ เราก็จะต้องไม่ประมาทว่าโชคดีแล้ว ที่เราไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เรายังไม่ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำ เรายังไม่ต้องติดเตียง เมื่อเราได้มีความสุขภาพ เราดีอย่างนี้ มีโอกาสไปไหนได้ พูดได้ ทำได้ กินได้ เราเองก็จะต้องสั่งสมบุญไว้ ปรารถนาอะไร ปรารถนาเพื่อความหลุดพ้น เพื่อไปอยู่โลกแห่งอมตะ อมตะก็คือไม่ตาย ไม่ตายคือไม่เจ็บ ไม่แก่ ไม่ตาย และไม่ต้องกลับมาเกิดอีก นั่นคือเป้าหมายชีวิตของคนเราของมนุษย์เรา หรือเป้าหมายทางพระพุทธศาสนาที่เกิดมาแล้ว เราจะได้ไม่ต้องยุ่งยากใจ เราไปเห็นคนที่มีลูก ทุกข์เพราะลูก การกระทำของลูก เราไปเห็นคนที่มีทรัพย์สมบัติ หาทรัพย์สมบัติ แต่เขาก็เป็นหนี้ หรือเราไปเห็นคนที่มียศมีอำนาจ เห็นเขาทุกข์ เห็นเขาแสวงหา เห็นเขาลำบาก เห็นเขาแข่งขัน บุคคลผู้ฉลาดก็มีความปลงมีความสังเวชว่าหาไปเพื่ออะไร หาไปเพื่อรอความตาย ฉะนั้นเมื่อมีอะไรก็ตาม จะมีอยู่อย่างไรก็ตาม ให้พอใจให้ยินดีอยู่กับสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็นดีที่สุด เราไม่มีอะไรเลย อย่างน้อยเราก็มีความเป็นมนุษย์ มีความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ ไม่ว่าจะเป็นใหญ่เป็นโตมีครอบครัวลูกหลานมากขนาดไหน เราจะไม่พ้นความแก่แน่นอน เราจะไม่พ้นความเจ็บแน่นอน และเราจะไม่พ้นความตายแน่นอน เราจะไม่พ้นความพลัดพราก เราจะต้องทิ้งร่างกายไว้ในโลกนี้ ไปสู่ภพใหม่กันทุกคน เหตุนั้น ญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลาย เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงเป็นที่พึ่งอย่างดีที่สุด ก็คือ นึกถึงความไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรเป็นของเรา มีแต่บุญกุศล มีแต่จิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ เราจะต้องบ่ายหน้าไปพบหน้า ต้องเดินคนเดียว ต้องไปคนเดียว เหมือนกับตอนที่เรามาเกิด เราก็มาตอนไหนก็ไม่รู้ รู้แต่วันเกิด นี่คือพ่อ นี่คือแม่ แต่วันจากไปเราแต่ละคนยังไม่รู้เลยว่าที่ตายอยู่ที่ไหน เราจะใส่เสื้ออะไร เราจะตายท่าทางอย่างไร เราจะตายด้วยท่าไหน ถูกอาวุธอะไร เป็นโรคอะไร บุคคลผู้ไม่ประมาท ก็จะต้องขวนขวายรักษาศีลไว้ ให้ทานไว้ เจริญสมาธิภาวนาสวดมนต์ จิตใจเราจะได้มีอิ่ม มีความสุขทุกเวลา ให้โยมได้มีสุขภาพดี อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ ได้สั่งสมบุญสมบารมี สร้างบารมีกันให้เต็มที่เจริญพร